MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย เอาละครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็สรรหาเกมมาป้ายยากันอีกแล้วนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า House Flipper City นั่นเอง ก็เป็นแนวเกมเกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านนะครับ รีโนเวทที่อยู่อาศัยต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ตึกต่างๆนะครับ ห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือรูปแบบเกมนะครับ อาจจะคล้ายๆเกมอย่างเกม The Tenant ที่เคยเล่นไปนะครับ คล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่าเกมนี้จะออกเป็นแนวจริงจังซีเรียสมากกว่านะครับ ภาพก็จะสวยสมจริงมากขึ้นนะครับ เกม The Tenant จะเป็นภาพแบบการ์ตูนนิดนึงนะครับ เป็นแนว polygon นะ แต่ว่าเกมนี้จะสวยสมจริงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดีนะ ดูเป็นทางการดีนะครับ อันนี้คือเขาจะให้เรามาสร้างเป็นบริษัทนั่นเองนะครับ ก็เลือกโลโก้ได้เลยนะ มี 3 โลโก้นะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็ชื่อบริษัทนะครับ มินลีโนแล้วกัน รีโนเวท มินลีโนครับ ตามนี้ รีโนเวทได้ไหม พิมพ์ได้เท่านี้ครับ โอเค นั้นก็มินลีโนแล้วกัน ไป confirm ครับ ลองไปดูซิว่า gameplay จะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วง demo อยู่นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปโหลดได้เลยนะครับ ใน Steam นะ โหลดเล่นฟรีนะครับ เป็นช่วง demo ชื่อเกมว่า House Flipper City นะครับ ตามนี้เลยนะ
Hello there.
โอเค นี่ คือเฮ้ย
My name is Amanda, and I'll be your assistant.
ภาพสวยอยู่นะเนี่ยดูดิ
Let's get you up to speed.
ก็สมจริงอยู่นะครับ สวยใช้ได้เลยนะ คนที่เขาชื่อว่าอแมนด้านะครับ เป็นผู้ช่วยของเรานั่นเองนะ คนนี้
This is the sin out.
อันนี้ก็คือมุมมองของตัวเมืองนะครับ ก็สามารถกดขยับได้นะครับ โดยการกดปุ่ม WASD นะครับ ตามพื้นฐานนะ แล้วก็กด Looking Mouse ครับ ในการซูมเข้าซูมออก ตามนี้เลย ก็สวยดีนะ
Take a look at your company's information. You will earn both money and fame points for every successful job or transaction.
ทาง ด้าน ซ้ายบนนะครับ จะ เป็นเกี่ยวกับบริษัทของเรานะครับ ก็ชื่อ อันนี้เป็นเงินทุน ตรงนี้เป็นชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ความชื่นชอบป่ะ ประมาณนั้น
Fame can be used to unlock workers, while money will let you buy and renovate apartments.
เขาบอกว่าชื่อ เสียงของเรานะ
I'll show you how to earn both.
ครับจะช่วยเพิ่มจำนวน worker ได้นะครับ พวกคนงานต่างๆนะ นี่คือมันดูเป็นบริษัทมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเกมแบบ Tenant มันเหมือนแบบเหมือนเราทำคนเดียวนะ ที่แบบสืบทอดจากลุงอ่ะ
Look at this icon. It means there's a job available. Click on it to see the details.
นี่คือเป็นการว่าจ้างงานนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Complete all given tasks within the budget to receive the compensation. Any leftover budget is yours too.
ก็ให้ ทำงานตามนี้นะครับ แก้ไข ปัญหาทุกอย่างนะ
Accept a job to begin.
ที่เขาบอกมานะครับ ก็จะได้เงินมี budget 5,000 เงิน 5,000 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อเสียงนะ 2,000 เลยนะครับ
Oh boy, this place is a mess.
อ๋อมันจะเป็นห้องแบบ ถอดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับเฮ้ยก็ดูดีนะ
No wonder the owners needed help. Let's get to work.
กดลูกกิ้งค้างไว้นะครับในการหมุนมุมกล้องนะ หมุนดูแบบดูตึกดูห้องต่างๆนะครับ แอบเหมือน The Sims เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานนะ งานที่เราต้องแก้ไขนะ ครับ
The color of the icon tells you which skill is needed to fix it.
รายละเอียดก็ดูโอเคนะครับดูดิ
This one requires a handyman.
สวยอยู่นะ แต่ภาพมันดูฟุ้งๆนิดนึงแฮะผมขอลองปรับนิดนึงนะครับ เอ้ยข้างหลังมีรถวิ่งด้วยนะ ก็ real time เลยนะครับ สวยดีสวยดี ปรับไม่ได้แฮะ <laughs> แก้ไข option ไม่ได้ครับโอเคถ้างั้นไปต่อก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าจะมีไอคอนขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นสีต่างๆนะสีม่วงก็คือ Handyman นั่นเองนะครับ
Over here, you can see all of your workers. You'll notice they have a value by each of the three skills.
ทางฝั่งด้านซ้ายนี้ก็คือคนงานที่เรามีนั่นเองนะ ทางฝั่งนี้นะครับ ก็แต่ละคนนะครับก็จะมีค่าจ้างแล้วก็ skill ที่แตกต่างกันไปนะครับตามนี้เลยนะ ให้ใส่ คนงานก่อนนะครับ2คน ต้องการ Handyman เวล1คนนี้50เหรียญเองนะครับได้ skill 2เลยนะโอเคใส่ไปแล้วกันคนนี้
Great! The worker's skill value was deducted from the issue.
แล้วก็อีกคนนึงเอาเป็น คนนี้แล้วกัน
Assign more workers and click the Start Renovation button.
100 ครับ อ่ะเรียบร้อย พอเรา assign คนงานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดเริ่มการรีโนเวทได้เลยนะ ไปครับ
Nicely done! The renovations will take a while.
คนงานก็จะ ทำงาน นะ
Let's go back to the city view.
ตามนี้ เฮ้ยมันก็ซูมได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเลยฮะเกมนี้ คือถ้าใครยังไม่ได้ซื้อเกม The Tenant นะครับผมว่าให้รอเกมนี้เลยแล้วกันนะ น่าจะดีกว่านะครับ ภาพมันสวยกว่าแล้วก็แบบเป็นเกมใหม่กว่าด้วยนะ รูปแบบการเล่นก็ดูดีนะครับใช้ได้ ต่อไปก็กลับไปที่ City View นะครับ City View คือตรงไหน เอาตรงนี้ปะโอเคซ้ายล่างครับ
Look at this icon in the city view. It's an unlockable. Let's open it.
รูปดาวนี่คืออะไร
A new worker! This will be very useful.
อ๋อรูปดาวคือเป็นคน งานมาใหม่นะครับก็สามารถจ้างงานได้นะ
Let's hire him.
อันนี้ค่าจ้างต้องการชื่อเสียง 1,000 นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นค่าจ้างอีกทีนึงอะ ค่าจ้างเงินเดือนเขาอ่ะ400โอเค
Great! Now that you have a bigger workforce, you'll be able to complete jobs faster.
เขาบอกว่าถ้าเรามีคนงานเยอะนะครับก็จะทำงานได้มากขึ้นนั่นเองนะทำให้แบบ การทำงานจบไวขึ้นน่ะประมาณนั้น
Let's see how the renovations are going.
ดูซิว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับการรีโนเวทนะ
Ah, everything is going well. If things are too slow for you, you can increase the game's speed with these buttons.
ก็ เป็นได้ด้วยดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะช้าเกินไปสามารถเพิ่มเร่งเวลาได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้เลย ไปครับ
Fame and money can be earned by completing objectives.
เร่ง ไปเลย
Click the marked button in the top left corner to open the objectives panel.
ชื่อเสียงกับเงินนะครับ สามารถหาได้ด้วยการทำพวก Object อะไรพวกนี้นะการทำงานนั่นเองนะครับ
Look, you will complete the objective if you finish 2 jobs. Let's go back to the city and seek out another job.
โอ เคงานก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็กลับไปที่ปุ่ม City View นะครับ
Ah, more work. Just what we need. Let's take a look.
อันนี้ก็เป็นงานมาใหม่นะครับตรงนี้
The budget is a lot higher for this job.
โอ้ ต้องทำเยอะเลยนะ ครับ
It might be more complicated.
แก้ไขปัญหาสร้างห้องเพิ่มเติม
Let's accept it.
วางไมโครเวฟ วางตู้เย็นนะครับ วางเตาอบด้วย โอเค
Right, this apartment needs more than just renovations.
ไหนดูซิ
This is the task list. It appears we'll have to
โอเค นี่คือ quest ที่เขาให้ทำนะครับ ตามนี้เลยนะ UI อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแบบเป็นตัว demo นะ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ
Before that, all of the issues in the apartment need to be taken care of first.
เหมือนเขาว่าจะ ทำเป็นห้องครัวนะครับ
You know what to do.
ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราแก้ไขให้ โอ้โห เอ็ดมัน 400 เลยนะครับ แต่ก็ต้องใช้อ่ะ โอเค แล้วก็คนนี้ครับ Handyman เวล 3 ปาปาต้องการเวล 4 อ๋อ สามารถใช้ได้หลายคนนะครับ ก็คนนี้มา ปึ๊บ แล้วก็ขาด1 point อ่ะ คนนี้ โห ใช้คนโคตรเยอะ เริ่มการรีโนเวทครับไป 900 นะทั้งหมด budget เราเหลือ 4,100 อ่ะเร่งเวลาไปเลยครับ ดูดีอยู่นะ เพลินๆโอเค
Not let's build an extra room.
ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ต่อ ไปก็
Left click and drag along the floor to build.
เขาให้ สร้างเป็น
Left click and drag along the wall to destroy it.
เหมือนเป็นห้องเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้กดเมาส์ซ้ายกดได้เลยนะ น่าจะตรงนี้ปะการสร้างห้อง สร้างกำแพงขึ้นมาครับ ตรงนี้ โอเค ยาวมานี่
Oops, there's no way to access the room now.
ต่อไปก็สร้างประตู ด้วยนะครับ
Let's add a door. Click the door button in the bottom center of the screen.
แล้วก็ มันจะมีห้องเพิ่ม เติมเห็น ไหมตรงนี้เราแบ่งห้องแล้ว
Now pick a door you like and place it in the wall you just built.
ประตูเอาเป็น อันนี้แล้วกัน ประตูกระจก
Good! Two new buttons became highlighted in the apartment, the wall and floor menu buttons.
โอเค แต่ว่า <laughs> มองไม่ทะลุนะครับ มองเห็นเป็นผนังอยู่นะ
Open the wall menu now.
อย่าลืมนะครับว่าเกมยังไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นเกม demo นะตอนนี้ อาจจะมีบางอย่างแบบติดบั๊กบ้างนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าให้เปิดเป็นในส่วนของพวกพื้นแล้วก็ผนังนะครับ คือการทาสีใหม่นั่นเองนะครับ
Here you can choose if you want to view paints or wallpapers.
ตรงนี้นะ
To Paint, choose the color, then left-click and drag along the wall.
แต่ผมก็ยัง ไม่ ทำสีแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกมันแพงไป
Hold Shift to paint the entire room.
นะครับ
Click on the highlighted button once you're done.
ยังไม่ทำสี แล้วกัน ต่อไปก็ให้ไปวางพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ พวกนี้เลยนะ ตู้เย็นไมโครเวฟเตาอบนะครับ
About furnishing.
เราก็ ลองทำตาม
Colors and patterns of furniture can be customized in the furniture menu.
quest ไปก่อนนะ ครับ
When ready, place the fridge in the newly created room.
ใส่ตู้เย็นไปได้เลย นะอันนี้ครับ
Q, E, and R keys rotate a piece, and a red highlight indicates incorrect placement.
ราคา 1,600 กด Q กับตัว E ได้เลยนะครับในการหมุนนะ วางงี้เลยแล้ว กัน
Items in a room determine its type. A room can have two types. For example, if you place a bed by the fridge and
ต่อไปก็หา เป็นพวกไมโครเวฟกับ
now finish the job by furnishing the kitchen.
เตาอบนะครับ โอเค
Also, don't forget about the job in the previous apartment.
ทำมันให้เสร็จนะ ไมโครเวฟ อย่างนี้คือเราวางแบบเราวางบนพื้นเลยได้ไหมอ่ะ <laughs> คือแบบเน้นประหยัดครับทำตาม quest นะ อ่ะก็ได้นะ ก็ขึ้นสีเขียวนะครับ ต่อไปเตาอบ วางนี่เลย เรียบร้อยครับ แล้วก็ส่งงานได้เลยนะ เสร็จแล้วครับ
Well done!
อุ้ยตังค์ทำไมผมขึ้นมาเป็น
You worked hard, and now you finally have enough to purchase a project house.
แสนเลยวะ <laughs> ตังค์เป็น แสนเฉยอย่างเยอะ
Now the fun really starts. Here's what you need to do.
อแมนด้าเขาบอกว่าตอนนี้ความสนุกมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เหมือนเป็นห้างป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ห้างครับ มันเป็นเหมือนเป็นห้องเช่าแล้วก็ มีแบบ มีบูชายันปีศาจด้วยนะ อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เอาคนงานมาทำความสะอาดสิ เวล2โหมัน400เลยนะคนเนี้ยดูแพงไปแฮะ อ๋อ คือให้ซื้อก่อนเหรอ โอเค ลองซื้อดูก่อนนะครับ ตรงนี้ ราคา 90,000 เลยนะ โอ้โห อย่างแพง อ่ะ ซื้อครับ แล้วก็รีโนเวท อ๋อ ต้องซื้อก่อนนี่ไง นี่ไปเลย แล้วก็คนนี้ครับ เวล1รีโนเวทได้จัดไป พอทำความสะอาดเสร็จนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับการใส่เฟอร์นิเจอร์นะ ให้มันกลายเป็นห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ห้องครัวนะครับ ตามนี้ อ่ะ รอต่อไป
Great! The apartment is almost listed in the top right corner.
ต่อไปจะมีตัวเลือกนะครับว่าเราจะขายต่อไหมหรือว่าให้ปล่อยเช่านะครับ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ
The apartment is ready. Click Rent the apartment when you're ready.
เดี๋ยวสิ ยังไม่เสร็จนี่ ยังทำห้องไม่เสร็จเลย รอแป๊บหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ห้องน้ำ เอาเป็นตู้ shower แล้วกัน โอเควางนี่ โถส้วม วางตรงนี้ ใส่แค่2อย่างก็กลายเป็นบาธรูมแล้วนะครับ ตาม quest นะมีอ่างล้างหน้าสักอันหนึ่ง ไว้ตรงนี้ไง โอเค กระจกมีไหม ไม่มีนะครับเฟอร์นิเจอร์มีแค่นี้ ห้องนอน ห้องนอนผมไว้ตรงนี้แล้วกันห้องนอน ห้องนอนไว้นี่นะ ห้องนอนต้องมีเตียงครับ1,800ถูกสุด เน้นประหยัดก่อนแล้วกัน นี่เสียบนี่เลย ตู้เสื้อผ้าเอาเป็นอันนี้แล้วกัน700โอเควางนี่ เอ๊ะอันนี้ข้างล่างข้างหลังโอเคถูกแล้ว เอาคือต้องมีของ2อย่างครับถึงจะกลายเป็น ห้องต่างๆนะ ตามนี้เลย ห้องครัว ไว้ตรงนี้ เอ้ยตรงนี้คือทางเข้าห้องนี่หว่าทางเข้าบ้านตรงนี้ ตู้เย็นไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวางนี่แล้วกัน เฮ้ตู้เย็นครับแล้วก็ เตาอบแล้วกันนะ2อัน แค่นี้ก็พอนะครับ ต่อไปก็ปล่อยเช่านะครับหรือว่าจะขายก็ได้นะแล้วแต่แต่ผมว่าเอาเช่าแล้วกันตาม quest ครับ อันนี้คือคนที่จะมาเช่านะ เอมิลี่แล้วกันอ่ะดูดีแฮะ เหมือนเป็นพวกนักบัญชีใช่ไหม แต่ละคนก็มีแบบ การทำงานอาชีพต่างๆด้วยนะครับ offer ก็เสนอราคามา 4,293 นะครับ ได้เป็นต่อเดือนนะ ตามนั้น เฮ้ยคนนี้ให้เยอะกว่าแฮะ เป็นสถาปนิกนะครับ โอเคเอาคนเมื่อกี้มาได้สถาปนิกมา ให้เยอะกว่าประมาณ200โอเค โอลิเวอร์อดัมครับมา
Perfect!
เรียบร้อยครับ ปล่อยเช่าแล้ว
Now you're making money. Now that the apartment is on the market, potential buyers might get interested in buying it.
นี่คือก็คล้ายๆ เกม The Tenant เลยนะ
Selling apartments is much more profitable than just renting them.
คล้ายๆครับแต่ว่า ภาพมันจะสวยกว่า
Now you can do more jobs and buy more apartments. Keep an eye on the objectives panel and do your best to complete all of them.
ต่อไปเขา บอกว่าให้เราไป ซื้อพวกอพาร์ตเมนต์พวกนี้นะครับให้ทำกำไรให้ได้เยอะๆนะ
Have fun and good luck in growing your business.
โอเค เงินเหลือ 160,000ครับ โอเค นี่คือจบ demo แล้วนะครับ จบแบบฝึกสอนนะ มีเท่านี้เอง เข้าดูเพลินๆดีนะครับ น่าสนใจนะเกมนี้ ผมว่าเดี๋ยวตัว demo เราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราตัวเต็มเลยดีกว่านะ เราเล่นทีเดียวเลยนะครับ รูปแบบเกมก็อาจจะคล้ายเกม The Tenant อย่างที่บอกไปนะครับ คือถ้าใครอยากรอเล่นก็ระหว่าง 2 เกมนี้ ผมแนะนำเกมนี้มากกว่านะครับ House Flipper City นะ มันดูดีกว่านะครับ เนี่ยกราฟิกมันสวยดีนะ แล้วก็การเล่นมันก็ดูโอเคอะ น่าเล่นดีนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย